สวัสดี ตอนนี้เรากำลังจะไปหาของกินนะคะ ไปตลาด นัด ชื่อตลาดนัดจันเจ้าหรือไงนี่แหละทุกคน เรากำลังขับรถออกจากรีสอร์ทนะคะทุกคน ออกมาปุ๊บฝนก็ตกปั๊บเลยทุกคนฝนตกอีกแล้ว ข้างหน้าเป็นวงเวียนปลาพยูนไหมเนี่ย ปลาพยูนเล่นน้ำอ่ะใช่แล้วเราก็ จะเลี้ยวขวานั่นตลาดนะทุกคนถึงตลาดแล้ว อยู่ใกล้ๆกับที่พักนะพยูนเล่นน้ำวงเวียนพยูนเล่นน้ำนี่แหละตลาดเดี๋ยวเราต้องไปหาที่จอดรถก่อนนะคะ ตลาดนัดจันเจ้าตลาดจันเจ้านะคะก็จะมีขายของฝากนะคะทุกคนเดี๋ยวตอนเนี้ย เรากำลังจะขับรถ ไปหาทุเรียนนะคะคือเป้าหมายของเราคือเราจะกินทุเรียนจันทบุรี เจอเงาะนะคะเราจะซื้อเงาะ เงาะโลเท่าไหร่คะ
50 บาทครับ
อ๋อ สดๆเลย เดี๋ยวเอาโลนึงค่ะ เราได้เงาะนะคะโลละ50 บาท ทุกคนหมอนทอง หมอนทองหมดไปแล้วป่ะ โอ้ลูกใหญ่มากเลย
ใช่ มันจะเป็น
เอาแบบว่าลูกเล็กได้ไหมพี่กินไม่หมดอ่ะ เอาได้แหละ ข้างในแล้วฝนตกแล้ว อันนี้ไม่เห่าไม่กัดทุกคนได้แล้ว360 บาทนี่ เบาเลยเนื่องจากว่าเปลือกมันหนานะ มีอาอยากกินอ่ะ เดี๋ยวเรามาดูภูกันนะ ทุกคน เราก็ดูหลายอันนะคือแบบอันเนี้ยสุกอีกอันนึงไม่สุกอีกอันนึงเละก็ ไม่เป็นไร ก็จะกินแล้วนะ <laughs> ทุกคนสรุป เจอทุเรียนอ่อนแต่แบบเกือบจะสุก ออกจะแข็ง ก็ มันไม่หวาน จืดๆนิดๆก็360 บาท ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่อะค่ะ <laughs> ไปดีกว่าเนี่ยมันอ่อนเห็นไหม แม่ค้าเขาก็ให้มาแบบเนี้ยทุกคน เนี่ยแข็งโป๊กเลยกินไม่ได้ โอเค ก็มาเที่ยวก็ไม่ต้องคาดหวังอะไรนะคะก็ชิวๆไปเดี๋ยวไปกินทุเรียนอ่อนที่รีสอร์ทกันค่ะเดี๋ยวอันดับแรกเราจะไปหาซื้อข้าวก่อนนะคะไปเลย ทุกคน หิว สรุปว่ามันอ่อนแต่มันก็กินได้
กินอะไรเนี่ย
กินไปพูนึงแล้วก็คือเหมือนมันอ่อนแล้วมันก็สุกแล้วมันก็เละ <laughs> ทุกคนแต่ก็พอกินได้แต่ถ้าบอกว่าเป็นหมอนทองไม่เชื่อเลย โอเคนะคะ ข้าวผัดกุ้ง ไปนะคะแล้วก็ข้าวไข่ อันนี้เป็นหมึกนึ่งมะนาวทุกคนส้มตำทะเล ทานเสร็จแล้วนะคะให้ดูว่ารสชาติเป็นยังไงดูจากที่เหลืออยู่นะคะทุกคน โอเคนะคะทุกคนเดี๋ยว เราจะไปเที่ยวต่อ เจอน้องหมา นี่หมาเข้าได้ปูม้าปะ เนี่ยโอ้รีสอร์ทเนี้ยหมาเข้าได้ทุกคนชื่อปูม้ารีสอร์ทอยู่ นู่นทุกคนทะเลอยู่นู่น เมื่อกี้เราไปกินข้าวมานะที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งแล้วกันคือแบบว่า มันไม่อร่อยมากๆอ่ะ ปลาหมึกอ่ะเน่าอ่ะทุกคนเสียใจอ่ะ150 บาทเลยนะปลาหมึกนึ่งมะนาว ส้มตำก็ปลาหมึกก็เน่าอีกทุกคนหมดไป320ซื้อทุเรียนก็ได้ทุเรียนอ่อนกินข้าวก็ไม่ได้เรื่องทุกคนเสียใจ <laughs> ฝนก็ดันตกอีกปะเดี๋ยวเราไปดูหาด เดี๋ยวขอขับรถดูก่อนนะคะว่ามีอะไรเปลี่ยนไปบ้างนะไม่ได้มาแบบ8 ปีแล้ว อ๋อที่พักริมทะเล เราไปพักไกลมากเลยนะทุกคนเพราะว่ามัน790 บาทมันถูกแต่ตรงแถวเนี้ยเริ่มต้นที่ 1,500 นะ เนี่ยที่พักแบบเนี้ยห้องละ 1,500 นะหันหน้าไป หาทะเล เบิร์ดบีชรีสอร์ทนะทุกคนก็ว่าง นี่ ตรงนี้น่าจะเป็นร้านอาหารนะทุกคนนะ
ดูทะเลสิเธอ ทะเลก็เป็นอย่างนี้แหละ นี่เห็นไหม คลื่นแรงมาก บริการจอดรถคันละ50 บาทฉันอยากถามว่า ทำไมจะต้องถูกจ่ายในเมื่อทะเลอ่ะเป็นของส่วนรวมมันเป็นของใครจ่ายให้ใครงง ไปดีกว่า <laughs> บ่นนะทุกคน
เดี๋ยวเราไปแหลมสิงห์ดีกว่าทุกคน ที่เราเคยไปนานแล้วดูซิว่าจะเปลี่ยนไปยังไง อุ้ยทุกคนตรงนี้เขียวเขียว นี่ ไอ้ท่อเขียวเขียวนี่อะไร
ถอดปลา
ท่อประปา ทุกคน คนสวยมากเลย เรามาเจอสะพานทุกคนเดี๋ยว นี่ไงวัดปากอะไรนะวัดหนูอะไรสักอย่างอ่ะทุกคนเดี๋ยววันหลังเดี๋ยวจะพามาดู นี่เขากำลังตกปลา วิวดีมาก โอ้อากาศดีมากเลย เราเดินขึ้นมานะ นี่ทะเลอยู่ขวามือเนี่ยตรงเนี้ยจอดได้ป๊าป๊า ฟรีเลยแหละจ้า เราจะลงไปดูไหม เนี่ยจอดได้ แล้วเราเคยเข้าห้องน้ำตรงนี้ด้วยจำได้ปะ
จอดซ้ายมือนี้
นี่แหละ จอดหม่องนี้เลย
จอดข้างในก็ได้
จอดไหนก็ได้
จอดไว้ในนี้
นี่สาธารณะที่แท้ทรูไม่เสียตังค์โอ้ จอดตรงนี้เลยมาเที่ยวทะเลต้องมาเสียตังค่าจอดรถพะนะ โอเคทุกคนจอดรถแล้วไปดูทะเลกัน ทุกคนตอนนี้เราก็ได้ที่จอดรถแล้วนะคะเดี๋ยวเราขอกินทุเรียนอ่อนของเราก่อนเนาะ คือเอาจริงมันแข็งมากมันกินไม่ได้อะ แต่เราก็จะกิน เพราะว่าซื้อมาแล้ว อันนี้ดูสิ อันนี้ นี่นะเนี่ยเม็ดมันเป็นแบบเนี้ยมันยังไม่สุกอ่ะทุกคน น้องมีอา มาเที่ยวอ่ะโอ้อะไรเนี่ย ไหนมามีดูสิ โอ้ พระอาทิตย์ตกดิน วุดวู หันหน้าหน่อยหันหน้าหน่อย กลัวเหรอ กลัวทะเลเหรอ อันนี้เป็นสะพานชมวิวนะคะทุกคน เนี่ยบรรยากาศดีมากเลยอะ นกบินเต็มเลย มันได้ฟีลพักผ่อนมากเลยนะเพื่อนๆดูสิ มีเรือด้วย เรือชาวประมงนะทุกคนนะ สวยดีอะ แล้วตรงนั้นน่ะเป็นวัดนะ วัดสีน้ำเงินสีฟ้าอะไรนี่แหละ แอบเสียว ส่วนขวามือก็จะเป็นทะเลทุกคน เดี๋ยวเราจะเดินไปดูวิวตรงนี้นะทุกคน บรรยากาศดีมาก ตรงนี้เป็นศาลาสาธารณะนะคะทุกคนเอาไว้ ชมวิวทะเลนะคะ แต่ไม่ค่อยมีคนมาใช้เลยอะ่ะ เหมือน ฝนมันตกมั้งเขาก็เลยไม่ออกมา แต่วันนี้อากาศดีมากนะ เราเดินลงมาจากสะพานตรงนู้นแล้วก็ลงมาตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปชม ทะเลซิว่าสีเป็นยังไง ว้าว โอ้ น้ำแรง โว้ คลื่นแรงมากทุกคน คลื่นแรง ก็คือตรงนี้มันถูกคลื่นซัดแรงมาก เราก็สามารถนั่งชมตรงนี้ได้นะ เดี๋ยวเรานั่งตรงนี้ ก็โอเคนะสำหรับการมานั่งปิกนิก ซื้ออะไรมานั่งกินนั่งชิลๆเงี้ยลมดีมากๆเลยนะทุกคนดู บรรยากาศดีอะ เนี่ยรอบๆเนี้ยก็ชิลๆนะ นี่นะทุกคน ตอนนี้เป็นหน้ามรสุมนะคะ ทะเลก็จะเป็นอย่างเงี้ย แต่ว่าก็โอเค โอเคนะคะ ทุกคนก็ แล้วนั่งชิลๆสักพักเดี๋ยวเราก็จะเข้าที่พักแล้วนะคะ วันนี้ เดี๋ยวเราถึงรีสอร์ทแล้ว เลี้ยวขวา ตอนนี้ก็1 ทุ่มแล้วทุกคน เราไปซื้อของในเซเว่นแล้วก็ ไปนั่งจิบอะไรชิลๆหน้าที่พักนะ โอเคค่ะทุกคนนี่ ก็คือเราน่าจะเป็น ห้องเดียวที่มาพักแหละ <laughs> ดูไม่มีคนเลยทุกคน และที่สำคัญมันมืดอ่ะ ตอนนี้นะคะเรากำลังนั่งชิลๆอยู่หน้ารีสอร์ทนะคะทุกคน <laughs> มีน้องมีอากับป๊าป๊าด้วย นั่งชิลๆเนี่ยไม่มีคนเลยทุกคน บรรยากาศดีมาก เราก็มาพักผ่อนเนาะสบายสบาย เงียบๆได้ฟังเสียง จิ้งหรีดเสียงแมลงร้องอะทุกคน เดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็จะไป ไหนดีไปออกกำลังกายที่หาดเจ้าหลาวนะคะ เดี๋ยวเจอกัน EP หน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบายมีอา บ๊ายบายกัน มีอาด้วย บ๊ายบาย